Audio Jungle.
สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูดิวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูดิวจะมีกิจกรรมเคลื่อนไหวสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำตามกันนะคะ โดยกิจกรรมในวันนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองรูปแบบคือ แบบที่หนึ่งกิจกรรมเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ และแบบที่สองกิจกรรมเคลื่อนไหวโดยทางพลศึกษาค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมนั้น คุณครูดิวก็จะมีอุปกรณ์ให้เด็กๆคือ ลูกโป่งนั่นเองค่ะ เพื่อให้เด็กๆไว้ใช้ในการทำกิจกรรมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมแรกกันก่อนเลยก็คือ กิจกรรมเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์นะคะ เราเริ่มจากท่าแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ท่าที่หนึ่งท่ายกแขน แล้วก็โยกซ้ายขวานะคะ ให้เด็กๆถือลูกโป่งนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ยกแขนให้สูงๆ แล้วเราจะโยกไปทางซ้ายห้าวินะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โยกไปทางขวาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่าที่สองนะคะท่ายกแขนขึ้นลงค่ะ ให้เด็กๆถือลูกโป่งแล้วก็ยกแขนขึ้นลงนะคะ ห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปหมุนข้อเท้าซ้ายขวา อย่างละสิบนะคะ หมุนเท้าซ้ายก่อนเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมุนทางขวาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปท่าสุดท้ายนะคะ ท่า ท่าหมุนแขนไปทางซ้ายขวาโดยการถือลูกโป่งนะคะ เราจะหมุนแขนไปทางซ้ายก่อนนะคะ อ่ะห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เราหมุนไปทางขวาค่ะ ห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมทางพละศึกษากันต่อเลยนะคะ ค่ะ กิจกรรมทางพละศึกษานะคะ ให้เด็กวิ่งอ้อมกลวยสลับฟันปลา โดยให้เด็กๆถือลูกโป่งแล้วก็วิ่งสลับฟันปลาไปกลับนะคะ เมื่อคุณครูให้สัญญาณ ให้เด็กๆเตรียมตัววิ่งเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปกิจกรรมฐานที่สองนะคะ คือกระโดดข้ามกลวยนะคะ ให้เด็กๆกระโดดโดยการถือลูกโป่งด้วยนะคะ กระโดดเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็กระโดดทั้งไปกลับนะคะ ต่อไปค่ะกิจกรรมที่สามคือกิจกรรมสุดท้ายคือ การเดินทรงตัวโดยการถือลูกโป่งค่ะ ให้เด็กๆถือลูกโป่งแล้วก็เดินทรงตัวบนไม้กระดานไปกลับนะคะ กิจกรรมนี้ช่วยให้เด็ก ฝึกทรงตัว นะคะ เริ่มเดินเลยค่ะ ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมที่คุณครูได้สาธิตในวันนี้ หวังว่าเด็กๆคงจะชอบกันนะคะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ให้เด็กๆทำความสะอาดร่างกายให้สะอาดนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย